สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีกับพี่พี่กับน้องทุกผู้ทุกคนด้วยจ้ามื้อนี้โชคหมานหลายจ้า มาเกี่ยวหญ้ามาพอเห็ดก่อนเลยจ้าทุกคนจ้างามงามจ้าเดี๋ยวเบิ่งได้จ้า โอ้ย ขางามเบิ่งเราจะกินเอาเลิกๆเนี่ยเสียดาย ไม่งาม สุดยอดเลยอะ บ่แม่นแค่นี้เด้อจ้ะทุกคนหลายอยู่จ้า โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
มีดเนาะมันก็บ่ใช่เสียม
ต่อไปนี่มันก็มีอุ้มเอาอุ้มมันนี่อยู่เด้ แต่พอเขาได้เนาะเท่าจีน อันนี้มันมีพ่นปวกอยู่เด้ต่อไปทั้งทอดเลาะไปนี่ มันจะเกิดอยู่ในหูปวก มันเละเลิก
โว้ดูดู
บู ขาไม่ค่อยแม่ข่อย
มีดเนาะบ่แม่นเสียมมันเอายาก
อืม โชคดีจนได้ปะ ดอกใหญ่ดอกงามให้ มีดใหญ่อยู่ดอก
ขาดบ่ล่ะอือ
มีดใหญ่อยู่ดอกเต้าเข้าไป เป็นหนามอยู่ก็มีแต่ว่ามืออื่นมันจะเกิดซ้ำอยู่บ่ค่อยว่าเกิดได้เนาะเพราะว่าหยังดอกน้อยๆก็มีแหม
เกิดซ้ำก็สิได้มาเบิ่งอยู่ดอกบ่แม่
อืม จักแล้ว
เจ้าของสิไปทางใด
มันเป็นตะเลียใจแท้โอ้ดูนั่นๆดอกมันนั่นๆๆเลยอยู่น่ะ
อิหยังนี่นะ โอ้ย เพราะมันถืออันเนี้ยนี่ถือเนี่ยหากไม้
อืม
ตาก็บ่เห็นหุงเนาะมันมืดเว้ย
อืม
มันแตกมันถือกอหญ้า
อืม อืม
แตกเบิดดูดูบ่ได้ดอกอันนี้
อืม กำโชว์นี่นะจักบาทงามแถวว่า อืม ว้าวพี่น้องจ้าคุณ อย่างงามเลยจ้าทุกคน มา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 เก็บทั้งพี่มาเก็บทั้งพี่ ของแท้ของแท้เลาะไปพี่
อืมเปิดมันออกไปนะ
กำลังเกิดเจาะแจะอยู่บ่ โอ้ยบ่ให้สะอ่อนจังไหนมันใหญ่นะมันงามเนาะ เห็นว่าก็ได้
ห้อยขี้คือกิน
เออ
อืม
เย็บหนึ่งบ่ทันเนาะ
ดูดูขี้กือกินเดี๋ยวตะขาจะได้
อืม เอาโหลดขาใหญ่ๆ
ดอกมันไว้มันกินไหม
น้องก็ได้เก็บเห็ดแล้วบาทนี่ หลังจากที่บ่พอเห็นน้ำหูโดน
บ่ได้เก็บเห็ดจักเทื่อ
<laughs>
ขายแต่ของ
ขายเจ้าของบ่เห็นเห็ดน้ำเขา
เห็ดก็บ่พอ
เอ้ยมันสิเกิดอีอยู่นี่มันกำลังเกิดตูมตูม
มีดเนาะก็รวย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 อยู่
อืม
อืม อืม
โอ้โห อืมอีกสองดอก
อืม นี่เป็นไง มันเป็นอย่างคือหักอันนี้
จักแล้ว
ห้อยอย่างกินแต่
เนี่ยฮะ นั่นอีกดอกหนึ่ง เฮ้ยดูดู
อืม
เฮ็ดปลาเลาะขึ้น อือ
อันนี้มือโจกแล้วมีดงานงาน
อือ อือ ทุกคนจ้าปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะจ้าพี่น้องจ้า ปุ่นปุ่นปุ่นเดี๋ยวเห็นบ่ปุ่นไกลๆปุ่นจ้าปุ่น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 
อ๋อเฮีย
ปุ่นปุ่นปุ่น
กระตากับมองกับบ่มี
มาหาเกี่ยวหญ้าเนาะบ่ได้ว่ามาเก็บเห็ดเนาะอีพ่ออีแม่ข่อย
กระตาเสียกับสมบัติหลายโพด
จะอวยไปทางปุ่นไปหันหน้ามาพี่ยังค่อยชัด เก็บมาจากทางปุ่น
น้ำเกาะดาก
ดึงไม้ออกให้นะ
เออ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 น้ำเกาะ
มีดอันเดียวทางออกไปยัง เอาเลยโอ้ย เพราะว่าเขาลืมถ่ายเนี่ยเลยเมื่อกี้นี่
ยืนเว้าอยู่หั่นน่ะ เอาดอกหายอันนี้
ลืมกดถ่ายวิดีโอจ้ะทุกคนเมื่อกี้นี่
มันน่ะก็ยาวจนเหยืดจนเหยืด
โอ้ยตาย อืมปานนั้นเพิ่นก็เว้าแหม่
หัวอยู่ผู้เดียว
เว้าผู้เดียว อืม อย่า
จึงเฮ็ดหยังล่ะ
จักแล้ว
จึงรถเขาติ
บ่ได้ง่ายดอกคนน่ะดิ ง่า
เป็นหยัง ผัวข่อยนะ
<laughs>
มีเฮ็ดเนาะเอา
เฮ็ดเอาเฮ็ดละเว้ย ไผสิจงไว้ได้นะเห็นเห็ดปวกวันนี้แหม
ใจเต็มตึบๆติ
อืมห้องวากวากแหละ อืมทุกคนเลย
ทำเวลาพาไปเกี่ยวหญ้า
แต่เบิ่งเลยทุกคน เอาเจาะแอะแจะอยู่นี่จ้ะเอา เอาซะ
ตาพอดีเนาะค่ำๆก่อน ฟางตา อืม อืม อืมห้อยขา ดอกหาย
อืม
ยังกินดอกมัน
กี่คืนเนาะ
อืม
อืม
ปลายมีดก็ได้ อืมเถอะ
อืม มองหันออกแท้ตะกิน
ไหน
มองที่เมื่อกี้นี่
ตรงไหน
มองที่อันเขาไปเลี้ยวรถเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เขาว่าออกแท้
เนาะ
ไปเถอะ
โอ้เกี่ยวหญ้าก่อน
เกี่ยวหญ้าแล้วนี่
เขาก็สิด่า
ด่ากระซัง
เบิดยังนั่นเบิดละ
เบิดละ เดี๋ยวมันก็ออกอีกมื้ออื่นนะใส่ผลงานเฮาอ่ะ เนี่ยพี่น้องจ๋าพวก แกงอิ่มหมดเลยจ้าพูนะ โอ้บ่ธรรมดาเด้อบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา นี่งามงามงาม
อืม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 
พออีกนะแม่เนาะ ทุกคนจ้าเห็นบ่จ้าพุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะจ้าเขาอักลากอยู่งามงามจ้าเห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าอืมมึงดูเห็นเห็นแต่หัวคนติพุ่นพุ่นเฮ็ดพุ่นพุ่นพุ่นจ้าทุกคนจ้านี่นี่นี่
หัวคนกับคนกระดุดใหม่เนาะเบิ่งมันแหลมๆไปรีบไปรีบไปพุ่นยายเห็นบ่
มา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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เบิ่งซอยกันจ้าพูน ไปหอดเงาไม้พุ่นจ้า โอ้ยความโชคดีเฮ็ดกลุ่มเดียวกันนั่นเนาะตะกินเนาะ
อืม
แตกพยุพยีอยู่ตะกินเพราะว่าแม่นเมื่อละดินแตกไอ้
หือ ใส่
นั่นล่ะใบไม้แตกๆเลยเปิดขึ้นดูข่อยว่ามันเฮ็ดนั่นนะใต้หัน
เดี๋ยวก่อนนะเนาะเอาน้ำมาก่อน
อืมพี่น้อง
อืมอืม
เออเกิดใต้อุ้มน้ำเด้พี่น้องเอ้ย
อืม อืม
น้ำบักน้ำคลองจ้ะทุกคนแม่นหมดแล้วนั่นใต้นั่น แหลมปลอดไปแล้วอยู่นั่น เห็นบ่ พุ่นน่ะแม่นเลยอู้ย
อืมมาดิ
แจ๋วพุ่นน่ะ ผมยังบอกว่าแม่นหมดว้ายดูดูพุ่นน่ะจ้ะทุกคน เห็นบ่จ้ะ อืดอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย หวานน่ะหวานน่ะเป็นน้ำกากสากแกพี่น้อง เอ้ย โอ้ยตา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 ย เบิ้งข่อยจะทายอวด บ่ได้ดอกปูปูปลาปลานั่นพอแต่แนวนี้ละพี่น้อง นี่ นี่
หญ้าก็บ่ได้
หญ้าก็บ่ได้ดอกจ้าพอแต่อันนี้ละจ้าให้พี่น้องจ้า เบิ่งเอาโลด เอามือออกดู
นั่นอุ้ย กำลังงามเลย
เอ้ยอุ้มที่สองจ้ะพี่น้องคะ งามคักงามแน่เฮ้ย พ่อแม่ก็เอ้ย จะโปจะโปแต่จ้ะ
ไปเก็บเห็ดแล้ว
พี่น้อง น้องสาวข่อยได้เก็บเฮ็ดแล้วบาดนี้ ฟินแล้วบาดนี้ ฟินเอาสุดท้ายหมู่นี่ละเอ้า
อืม นี่ยังกินขามัน
พี่ก็คือ
กินหัว <laughs> เหลือแต่ขายังว่าอีหยังกินขา
ก็ว่าแล้วแต่ข่อยว่า
อืมเป็นกระปวกมันตัวข้างล่าง
อืมอย่าขุดเลิกอย่าขุดเลิก
โอ้ยมันขุดบ่ได้เนาะ
ปีหน้าเขาจะไปได้กินเด้
อืมก็เกิดคือเก่านะ
อืมอีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สอนน้ำบ่จ้า
เหลือแต่ดอกขาบ่มี
โคตรฟินเลยจ้ะพี่น้อง
แต่ละหมองหยัด
อันนี้อุดหูแล้ว
งานแบบเฮียหายเด้
เบิ่งแนวใส่เห็ดเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ถุงหัวน้ำ
ถุงขวดน้ำจ้ะพี่น้อง
เลาะทางก็เป็นตะเกิดแต่เจ้าน่ะ
ก็ยังบอกว่าให้เขาพาไปหมองหันเด้อหมอง
โอ้ยดูยายมันดิ
หมองเขาเลี้ยวรถเห็นไหม เกิดแท้เขาว่าหมองหันน่ะ เห็ดปวกอันเขาตอกเกิดหลายๆนั่นเกิดแท้
มันดูไม่แต่ขามัน
ข่อยเห็นนั่นนี่แม่ข่อยเห็นนั่นที่ข่อยเก็บกับเสือนั่นแหม่เห็ดปวกเขาตอกบ้านโรยเลยมันเกิดซ้อนน่ะแหม่ เห็ดปวกใหญ่เกิดน้ำกัน
อืมเอาก็เห็นดอกเดียว
แต่มันบังกันเนาะ
คอยตาลายไป
อืม บ่ให้ข่อยเก็บนั่นแม่วะเจ้า
โอ้
นิสัยบ่ดีว่ะ
จะได้ขามัน
เออไปเก็บเอาโลดค้างงาม
อืม อืมก็แม่น
อืม
เหี่ยเข้าตาป้างตา อืม อืม อยากเก็บก็เก็บเถอะ เดมือมาเก็บ ดื้อแม่มาเก็บไปเสียบให้
เดี๋ยวเอาไม้กันสิ อืมเอาเลิกๆๆขาไงไปโอ๊ยเออว้ายว้ายเลิกไหมเนี่ยโอ๊ยเอาไว้ข้างนอกก่อนเนาะวางไปให้อยาก
ถือกิ่งไม้หักดอกเบิดนะ
หืม
อืมหักจบ
เอ้ย
อ
เอาให้เนี่ยื
ม
บ่ทันขาด
อืม อืม
หืม
ดอกแตกเบิด มันคือตามันก็ถมมันก็เกิด
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยงามบ่งามบ่พี่น้องงามบ่ผู้สาวมึงได้เธอกิน
มันเลี้ยงมัน
ฮะ
มันน้ำท่วมทาง มันกินโลกนะ
อืมอืมแมน
มันโค่นนะ
แมนแมน แมนเฮาไปแวะเบิ่งเนาะ
อืม
เขาแวะให้เฮาบ่ อืมอ่ะจัดเลยเจ้า
เอาแม่เดมาแม่แม่
มันบ่ถึงขี้คร้านเจ็บหัวเข่าขยานขยบขย่อนขโย
อืม น้ำเกาะตา อืม นี่ก็ตา
เออหมองหันค่อยเขาเอาอีหลีแล้วเนาะเอาไปเบิ่งเนาะ
ป้านตา
จอดให้เบิ่งแหน่ขอร้องแล้วว่าซั่นเฮ็ดออกแล้วจอดให้เบิ่งแหน่ ให้เขาเอาจนว่าอันฮอดอันน้ำหนทางน้ำอันนั้นเนาะ เอาไปเบิ่งเถอะ
เขาถมมาเฉยๆเขาบ่ได้เอาดินออกไง
อืมบ่ได้เอาดินออกน่าจะเกิดอ่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งอันน้อยๆจ้า ห่วยบ่สนใจจังไดเบิ่งในแม่ยังบ่ได้น้อยหลาย
สนใจเกี่ยวแล้วเบิ่งแต่เห็ดแล้วเนาะ อ๋อคนมาให้ก็ดีแล้วครับ อย่าจกซอ อืม
เห็นบ่ล่ะ
อือหือ ใจแค่เดี๋ยวบ่ได้เก็บเห็ด
คือรู้
อ๋อ
คือรู้
อืม เสียป่ะ อืมเอ้ามือก็ได้เนาะ
มันมันอ่อน
กับไผจะรู้มันอยู่ไกลกันโอ้ย
มันอันมันกรอบบ่ผิด มันดอกน้อยมันกรอบบ่ผิด
มือไปตามกระเปาะโหลดดู
ผิดค่อยๆ อืมงาม
เข็มเป็นเข็มอยู่หวานจ่อยจ่อย
อืม อืม
อืม
จุ่มดีจะกินนะ
แกงหัวไปกินดอก
อืม
จะได้เลย เกิดเป็นแฟนก็บ่เกิดเว้ย
ยังอีกจุ่มหนึ่งเด้อจ้ะทุกคน อยู่ปุ่มพูนจ้ะ
ดอดมือดอดใหม่ มือนี่ไง อืม ดอกนี้เป็นไงกว่าเขา
อืมไม่ไงดอก
อวบกว่าเขานะมีเตียง
นี่อีกอ่ะ งามคักเนาะ โอ้ยอีพ่อแม่ข่อยใส่กล่องตรงนี้นะจ้ะ ใส่
ก็ได้เฮ็ดดีดอกเป้า อืม ฉันบ่มีหยัง อืม ก็ให้มันก็ได้ ไม่ก็ได้
ไปเอาจุ่มนั่นจ้าทุกคนจ้า
อืม เดี๋ยวไม่กินนะ
พี่น้อง ดูอีกทีอยู่ค่ะ มีอีกบ่ มีอีกบ่เนี่ยมึงเมตตานะ นี่ตัวมันกินเห็ด น่านอง
ตัวนี้
อืมใช่
หอยทาก
เฮาสิซ่อมมืออีกจ้ะทุกคนว่าเฮาสิมีอีกบ่นะจ๊ะเนาะ
อืมแค่นี้
เอ้ยอ่างนี่อ่างนี่โอ้โหอีกคนไงคอยเอ้ย
อืมอืมทิ้งมาทิ้งมา
นี่จ้าทุกคนจ้า เห็ดของเรา เหลาขาแล้วเป็นที่เรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้า เอ้ยเมนูหยังล่ะพี่น้องค่ะ เอาเมนูหยังคะว่ามาดูพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเลยจ้ะ งามงามจ้ะทุกคนจ้าขาวขาว นี่ขนาดพันในล่างพันในเฮ็ดหยังได้เลยจ้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งไง โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะพี่น้อง แต่บ่โชคดีอีหลีบ่เห็นเด้อจ้าเห็ดนี่ ไป เอ้ย ทุกคนจ้างามหลายจ้ะ นี่จ้ะ นี่ ไปเกี่ยวหญ้ากับพ่อเห็ดเนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะพ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบายจ้า